สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทสร้างค้อภูพานนะคะ แต่ก่อนไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ปั๊มนี้เหมือนว่าเพิ่งปรับปรุงไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ตอนต้นตอนกลางเดือนเนาะ เท่าที่เห็นตอนครั้งก่อนที่มายังไม่ใหญ่ขนาดนี้ยังไม่โตขนาดนี้นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปหมดเลยค่ะ อเมซอนก็กำลังสร้างเห็นไหมคะ เซเว่นกับปตทยังอยู่ที่เดิมนะคะ แต่ว่าตรงนั้นน่าจะเป็นอเมซอนนะคะ ที่กำลังสร้าง เพราะเมื่อก่อนอเมซอนอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันเล็กนิดเดียว ทีนี้ก็ตรงนี้น่าจะเป็นสาขาย่อยเนาะ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปทางฝั่งนู้นกว้างขวางขึ้นมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่จอดรถพนักงานนะคะ แล้วก็ให้จอดมอเตอร์ไซค์ให้มาพักสูบบุหรี่เนาะ เนี่ยค่ะ ปั๊มนี้ใหญ่ขึ้นมากเลยนะคะ ปั๊มนี้คือปั๊มสร้างค้อภูพานนะคะ จังหวัดสกลนครค่ะ พัฒนาขึ้นมากนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนฝั่งนี้ยังไม่มี เราไปดูห้องน้ำกันนะคะ โอ้โห ห้องน้ำใหม่มาก นี่ค่ะ ห้องน้ำใหม่ โอ้โห ใหม่มากๆ สุดยอด ปั๊มนี้เป็นปั๊มที่ทุกครั้งนะคะ ที่เรามาเนาะ เรามาเราจะต้องมาแวะเข้าห้องน้ำนี้ตลอด ถ้าเรามาจากกาฬสินธุ์หรือว่าร้อยเอ็ด ปั๊มนี้จะเป็นปั๊มแรกนะ ที่โดดเด่นที่สุด เพราะเป็นปั๊มแรกแล้วก็เป็นปั๊มปตทที่ถือว่าอยู่ในเขตภูพานนะคะ สกลนครติดกาฬสินธุ์นะ พัฒนาไปหลายเติบอยู่ได้ค่ะนี่ สร้างค้อนี่ มันไผมาจากกาฬสินธุ์หรือมาจากร้อยเอ็ดหรือจังหวัดอื่นนะแต่ต้องผ่านเส้นนี้ ถ้าถ้าแบบแทบจะทุกคนนะเนาะ เพราะว่ามาทุกครั้งก็ได้แวะตลอดแต่คนอื่นบ่ฮู้นะว่าเขาจะแวะไหม แต่ว่าเราอะแวะตลอด อันนี้เป็นตลาดภูพานเนาะ ตลาดสร้างค้อร้านตีภูพานทรัพย์เจริญ วันนี้เป็นตลาดอยู่ภูพานนะคะ อยู่สร้างค้อภูพาน ใครผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะมาซื้อมาหาด้วยค่ะ ของป่าของ พวกมักพวกวายพวกอย่างนะไวน์หมักเมาไม่อย่างค่อยเกเอสขายแล้วก็เหล้ามักพร้อมที่เป็นไหน้อยๆอ่ะ มีตั้งแต่สมัยใดแล้วนี่ ผ่านไปยามใดก็เห็นอยู่ตลอด แม่ผ่านมาผ่านมาสกลก็มาแวะมาเที่ยวมาชมมาให้มาซื้อของเนาะ มาสนับสนุนคนบ้านเฮาคนจังหวัดสกลพร้อม ต่างจังหวัดก็มาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ